สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ทอมือมาให้ชมนะคะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใคร ชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ เป็นผ้าห้าตะโกทอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายขลุ่ยค่ะ ลายแบบนี้นะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ เป็นกรอบผ้าแบบนี้ มีหน้านางชายขลุ่ยนะคะ ผ้ายกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผ้าตะโกทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายขลุ่ย สีฟ้าค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,200 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าตะโกทอยกดอกมีหน้านางชายขลุ่ยค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สีฟ้า อีกผืน ผ้าตะโกทอยกดอก เม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางชายขลุ่ยนะคะ ลายเต่าน้อยค่ะ สีฟ้าแบบนี้นะคะ ฟ้าออกน้ำเงินนะคะ ฟ้าเข้มค่ะ เต่าน้อย ลายแบบนี้นะคะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,200 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี เป็นผ้าห้าตะโกโทยกดอกนะคะ เม็ดพริกไทยค่ะ มีหน้านางชายขลุ่ยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สมปักปูมชายครุยลายพระราชทานนะคะดอกรักราชกัญญา ท่านใดที่สนใจลายพระราชทานนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ สมปักปูมชายครุยนะคะเป็นห้าตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สมปักปูมชายครุยนะคะลายดอกรักราชกัญญาค่ะ แบบนี้ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,300 บาทค่ะ ผืนละ 3,300 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะเป็นผ้าลายพระราชทานนะคะท่านใดที่ ชื่นชอบนะคะ สีครามนะคะ ลายพระราชทานนะคะรับไปไม่ผิดหวังค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะโกโทยุกดอกเม็ดพริกไทย สมปักปูมชายครุยนะคะลายพระราชทานลายดอกรักราชกัญญานะคะ วันนี้มีสองสีนะคะสีครามกับสีชมพูแบบนี้นะคะลายดอกรักราชกัญญาค่ะ เป็นเหมือนโขเจ้าฟ้าอีกแบบหนึ่งนะคะ S เหมือนกันค่ะแต่ S แบบนี้นะคะเหมือน S นะคะเหมือนตะขอ ลายดอกรักราชกัญญานะคะ มีสองสีให้เลือกนะคะวันนี้สีครามกับสีชมพูท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,300 บาท สนใจทักมานะคะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ สีครามเป็นยกดอกลายลูกแก้วนะคะผืนนี้ยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ลายโฮลโบราณนะคะขาวดำน้องสาวทอนะคะอีกผืนหนึ่ง สามตะโกนะคะ ทอสลับไหมคั่วหางกระรอกแบบนี้นะคะผ้าขาวดำเป็นโฮลนะคะ เป็นผ้าโฮล ลายนี้เป็นลายขาวดำนะคะ สีที่ไม่ค่อยมีใครอยากใช้แต่บางทีก็จำเป็นต้องใช้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,100 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ดึงผ้ามาจากไม้แขวนนะคะ ต้องพับแบบนี้ค่ะ ผืนต่อไปนะคะ น้อง ลูกน้าทอนะคะ อีกผืนหนึ่ง สามตะกอทอสลับไหมคั่วผางกระรอกนะคะเป็นโพลอีกแบบหนึ่งนะคะแบบนี้ มีจุดขาวๆแบบนี้นะคะก็เด่นอีกแบบหนึ่ง เป็นโพลนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านที่ทอผ้าไหมแทบทุกหลังคาเรือนนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 2,100 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลสีฟ้า สามตะโกนะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะ มีเจือยนะคะแบบนี้ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วทอด้วยไหมบ้านค่ะ มีเจือยข้างหนึ่งนะคะแบบนี้ผืนนี้ผ้า ไหมบ้านค่ะอาบน้ำยาแล้วนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,100 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี เนื้อผ้าหนาค่ะผืนนี้เนื้อผ้าหนา ไหมบ้านค่ะ ผืนต่อไปนะคะ โฮลชมพูนะคะฟ้ามาชมพูมานะคะ สามตะโกทอด้วยไหมบ้านนะคะโฮลชมพูค่ะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้าน ลายแบบนี้ค่ะเป็นโฮลสีชมพูค่ะ ผืนนี้เล็กนิดนึงนะคะ เจือยแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,000 บาทค่ะสีชมพูนี้ 2,000 บาทนะคะ สนใจโฮลสีชมพูทักมาค่ะไหมบ้านค่ะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลนะคะ ผืนนี้โฮลประเตือดค่ะ โฮลโบราณสามตะกอ มีหน้านางค่ะ ละหน้านางแบบนี้นะคะ โฮลประเตือดค่ะ ลายแบบนี้นะคะ สามตะโกนะคะทอสลับไม้โคบหางกระรอกแล้วก็มีหน้านางค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาไปจะสวยมากๆค่ะ สามตะโกมีหน้านางนะคะโฮลประเตือดค่ะโฮลโบราณค่ะ วันนี้มีแต่ลายโบราณนะคะนำลายโบราณมาให้ชมนะคะสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,900 บาทค่ะ ผืนละ 2,900 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้เนื้อผ้าสวยมากค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าลายโบราณอีกผืนหนึ่ง สามตะโกนะคะ ทอสลับไหมคั่วผางกระรอกมีหน้านางลายตุ้มหูโบราณค่ะ เนื้อผ้าสวยนะคะ ลายตุ้มหูโบราณค่ะ นี่คือลายตุ้มหูโบราณนะคะ มีหน้านางค่ะ หน้านางสวย หน้านางสวยมากๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,900 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งกลิ่นนะคะ เนื้อผ้าสวยมากๆค่ะ วันนี้เนี่ยนำผ้าราคาเบาๆมาให้ชมนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสวยๆ เป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะ จองผ้าก่อนใคร ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ